สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะแอดแคทเกมมาวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับบั๊กของ Minecraft มาเวอร์ชัน0.14 เอ้ย 0.14.1 นะครับมาเราจะมาดูครับว่ามีบั๊กอะไรมั่งครับ เฮียเดี๋ยวกูเขาไม่ครัวแล้ววะเนี่ย เราจะไปดูแบบ ไอ ครับมันมีบั๊กใหม่มาครับเนี่ย พอผมเข้ามามันจะขึ้นรูปแบบไหนครับ ขอทุกคน เป็นหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะครับ ไม่ตาย เนี่ยครับพอผมหยิบไม้ stick ออกมาครับ เนี่ยครับใช่ป่ะไม้ stick ออกมาใช่ไหม แล้วคุณดูมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมวางมันนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นบ้านนะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับอยู่ที่แม่ง บล็อกแม่งอะไรมาออกมาไม่รู้ครับ นะแม่งครับโคตรโคตรบั๊กครับ อ่ะก็คลิปมันมีแม่งแค่นี้แหละครับวันเนี้ยมึงดูดินนะครับ โอ้โหเฮียแม่งบั๊กของจริงเอา มันขึ้นมาตั้งแต่โอ้โหเนี่ย แม่งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมยังไม่รู้เลยนะครับแม่งไง ทุกคนลองไปดูไม้ stick ออกมาแล้วแม่งก็ไปเสกเอาไปตีตรงไหนก็ได้ที่ตัวเองต้องการนะแม่งโคตรบั๊กอะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ